ข้าพเจ้านอนลงและหลับไป ข้าพเจ้ากลับตื่นขึ้นเพราะพระเจ้าทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องลูกในยามค่ำคืน ในขณะที่ลูกนอนหลับ เมื่อลูกตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับความรักมั่นคงของพระองค์ ซึ่งเป็นของใหม่ในทุกเวลาเช้า วันนี้ลูกขอมอบให้พระองค์เป็นผู้ครอบครอง ความคิด จิตใจ และจิตวิญญาณ ให้ทุกสิ่งที่ผ่านชีวิตของลูกเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระบิดา ขอให้วันนี้ลูกจะสามารถเป็นพรต่อผู้คนได้อย่างมากมาย ทั้งคำพูด การกระทำ และทุกสิ่งที่ลูกได้สำแดงออกไป ขอให้ผู้คนได้สัมผัส และได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานมอบฝากวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน